กล่าวสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เดินทางมาหาคุณพ่อลี่เนาะครับท่านผู้ชมเนาะในงวดที่ผ่านมาเห็นบอกคุณพ่อบอกคุณว่า ฮู้หาฮู้หกคนก็มักหาเก้าหกเก้าว่าสั่น โอ้พอเที่ยงกับบ่ฮู้คือกันครับว่าฮู้หยังที่แปลเป็นหาเป็นหกเนาะแต่ว่าก็ถือว่าเลขของคุณพ่อเพิ่นเข้าครับ งวดที่ผ่านมาหาเก้าหกเก้าเข้าเป๊ะเลยครับท่านผู้ชมฉะนั้นเนี่ยผู้เที่ยงเลยเดินทางมาติดตาม เพื่อว่าเอาไปเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมแฟนช่องได้เบิ่งได้ชมกันเนาะครับเนาะพอดีมื้อนี้มาท่านคุณพ่อเพิ่น อาสันเพิ่นจะออกไปหน้าตั้งแต่เช้าไปครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปเบิ่งไปฟังพร้อมๆกันว่าคุณพ่อเพิ่นจะให้ตัวเลขเด็ดไปแบ่งปันให้ท่านผู้ชมแฟนช่อง ได้ ลงทุนกันเนาะครับผมเนาะไปครับไปฟังจากปากคุณพ่อพร้อมๆกันเลยครับผม
แกจะได้ยินเลยจัก
กราบสวัสดีครับคุณพ่อ
สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ
สวัสดีครับพ่อลี
พ่อลี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึงเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเดินทางมาติดตามตัวเลขครับคุณพ่อลี่ครับผมเนาะงวดที่ผ่านมาก็69ครับผมพ่อเราฝันเห็นหู้กบเห็นกบนั่นละกบกับหู้เพิ่นก็แปลให้5969ปรากฏว่าเข้าอีหลีครับท่านผู้ชม
ครับ
มื้อนี้ก็เลยมาติดตามความฝันอีกเนาะบ่าวแอมเนาะ
ครับผม
ฝันแล้วบ่พ่อมื้อนี้
ฝันแต่โดนมือพุ่น
โอ้ฝันตั้งแต่ต่อวีคุณบ่
บ่หลังมาจาก3 มื้อ 4 มื้อ
ฝันว่าจังไดเนี่ยครับบอกสู่ FC ฟังเนี่ยครับท่าน
คือผันนี่
พ่อ
ผันมา คนผู้นั้นเขาตายหึงแล้วล่ะ เขาขี่รถ น่ะรถเขาน่ะรถ4 ล้อเด้
รถสี่ล้อ
รถ4 ล้อแต่ว่าคนผู้ขี่นำรถน่ะก็4 คน
โอ้ย
บาดนี้กลายไป ขี่ไปบาดมันลงมาหลุบมันจะขึ้นทางใหม่ขึ้นบ่ได้
ครับ
ขึ้นทางใหม่บ่ได้บาดเนี่ย ผมก็เลยไปบอกว่าไปขึ้นทางเก่าขึ้นทางเก่าทางลงนะว่าซั่นไปขึ้นทางเก่าพุ่นว่าซั่น
พ่อว่า
เขาก็ มันก็ถอยไปเขาถอยไปเขาก็ไปขึ้นทางเก่า เขาขึ้นได้บาดเขาขึ้นไปก็ไปจอดอยู่ประมาณว่าเป็นโฮมสมสาใหญ่ประมาณนั้นล่ะ บาดนี้ อันผู้ขับเป็นสร้างนี่ว่ะ
ผู้ขับนั่นเป็นสร้าง
เป็นสร้าง
ขับมา
เป็นสร้างบ่ขับขึ้นรถไปแล้วหังงวกหน้ามาหาผมนี่เป็นสร้าง บานคนในรถนั่น4 คนนั่นพะย่างลงมาผู้หนึ่งเหลืออยู่หัน3 คน
คนสี่คน
บานนี้ จักสิแปลว่าจังไดล่ะบาน
<laughs> เอาแต่พอขันแต่เก้าขันพ่อฝันเห็นสร้างพ่อแปลเป็นตัวใด
คือพ่อใหญ่นี่คือสิแปลออกไปเป็นเลขแนวตามผันเนาะ
ครับ
คือพ่อใหญ่นี่ว่าสิแปลเป็นศูนย์อีกเลย สร้างศูนย์หรือสร้างสามสร้างสี่ซั่นบ่คนก็4 คนแล้วได้ล่ะ
ครับผม
บาดนี้คน4 คนมันลงมาผู้หนึ่ง
อื
เหลืออยู่ในรถนั่น3
ม ครับ
บาดนี้พ่อใหญ่นั่นคิดไว้ในใจแล้วล่ะ
คิดว่า
คิดแล้วก็แปลไว้แล้ว
เขียนไว้เรียบร้อย
บ่เขียนแต่ว่าแปลไว้ในใจนะ
แปลให้เรียบร้อยโอ้
ก็ว่า4004 3003นี่ล่ะ
4004 3003
เอ อ
บ่แปลเป็น3ตัวบ่พ่อ
สามตัวนี่ย่านเป็น8เขาใส่
830 840 จังซี่บ่
นี่เป็นสิเก่าบ่มันทางเก่านะ
บ่
เออมันทางเก่าได้ขึ้นทางเก่า
โอ้ทางเก่า
ทางเก่าเฮ็ดแล้วตัวเก่านั่นมันก็มีหนึ่งมีเก่าอยู่แล้ว เฮ็ดจังได๋เอาหนึ่งเอาเก่าใส่บ่
130 140 940 930จังซี่บ่ครับ
ถึงสิจังซั่นตัวคันแปลเป็น3ตัวคันว่าน้ำผมมันก็น้ำผมมัก2ตัวอยู่แล้วนะ
เนาะ
ผมก็มัก4004 3003นี่ผม 100% อยู่แล้วว่าผมสิซื้อนั่นนะ
เอา ไก่ท่านผู้ชม
ที่ว่ามันสิ เลขมันยังจังว่าผมจังว่ามันคือขึ้นมักแต่ศูนย์แถว
โอ้ยังมักศูนย์ที่เก่าแม่นบ่พ่อ
ครับ บ้านนี้ก็คือเมื่อคืนนี่ก็ฝันว่าออกไปหน้าหังบ่แม่นหน้าเจ้าของ คือมันเป็นช่วง ผันเที่ยวก่อนให้บ่แอมพังว่า ไปใส่หม้อง มันถือหัวลูกกบ ช่วงมันออก09
ครับ
เอ
ใส่ถือกอกบหางกำลังปง
อหางกำลังโป่งนั้นมันผันลักษณะนั้น
ครับผม โอ้
แต่ว่าผันว่าไปใส่หม้องแต่ว่าหังบ่แม่นหม้องนั้นแต่ว่าทางเส้นนั้นทางไป
อืม
มี คนเจ้าของหน้าเขาน่ะก็เขาก็ตายหึงเลยล่ะ เขาก็บอกให้ฟังอยู่เขาว่า สิใส่หม้องเก่าหรือสิใส่หม้องใหม่เขาว่าจังซี่ โยกใส่แม่มันหมองเก่านี่ล่ะก็เลยว่านะผมว่าได้ตัวนี้นั่น
ครับ
ครับ
เอ้ยใส่หมองเก่านี่ล่ะว่าซั่นมันถือนี่ล่ะว่า ก็คือจังเขาก็มาบ้านผมก็คือ ผมก็หูเมื่อขึ้น
<laughs> ตัวเก่า02ก็ว่ามันก็สิเป็น20ตัวบัดนี้เนาะ
ลูกสาวพ่อใหญ่ลูกสาว
<laughs> ลูกสาวว่าใหญ่เพิ่นว่ามาเนาะครับท่านผู้ชม
พ่อใหญ่สาลีแปลให้ครับท่านผู้ชมนอนอยู่แค่หน้าบ้านทั้งหมด
ผมก็คิดว่ามัน04 03นี่ล่ะ30 03 40 04นี่ล่ะ
เอามันบ่ไกลนี่แหละแม่นบ่พ่อมันยังเยื้องกันนี่แหละเนาะ
บ่ ใกล้ๆกันเลย
อืม
เพราะว่า เลขมันต้องมี3มี4มี0อยู่แล้วนะแต่มันจะจับตัวใดใส่กันบ่ฮู้
ครับ
ในจำนวน2ผมนี่ล่ะ
ครับ
3003 4004นี่
ครับสามตัวแล้วคุณพ่อเว้าออกจากปากพ่อสาลีนะครับ
คือ 3ตัวนี่ผมนี่พ่อใหญ่นี่สิมักเป็น904
904
ครับครับ
904
แสดงว่าคุณพ่อชาลีนี่มัก04หลายกว่า03
มักหลายกว่า
<laughs>
เพราะว่ามันมีคน4คนนะมันมีสร้างพร้อมนะสร้างก็คิดว่ามันเป็นศูนย์อยู่แล้วนะ
อืม อ๋อ
สร้างมันก็เฮ็ดแกงหัวมันอยู่จังซี่เนาะ
ครับ
ก็ยังติดตาอยู่อันตอนสร้างอยู่ในรถแกงหัวใส่นั่นจังซี่นะ
อืม ครับ
ก็บ่แม่นว่าไปไกลสร้างเนาะก็แนมไปแต่ไกลนะแนมไปซ้ำประมาณซ้ำ 4 ว่า 5 ว่านี่นะ
ครับ
ประมาณ
อัน คุณพ่ออันทะเบียนรถฮู้บ่จำได้บ่มีทะเบียนบ่
ทะเบียนเขาเจ้าเนี่ย70ฮือเท่าไหร่
นี่ล่ะมันสิสำคัญอยู่กับทะเบียนนี่ล่ะพ่อเทืองครับ
แม่นบ่
ครับ
ฮืออีหล่า อีหล่า ให้ล่ะไปไส
ทะเบียนรถล่ะครับทะเบียนรถ
ทะเบียนรถพ่อบักต้อมแหม นั่น
3370หวยมันก็จะแม่นว่าก็มี30ดีแต่ละเนาะ
ครับ
ให้แม่นตัดเลน
370โอ้ครับ
คันตัดเลนก็มี30ดีๆเด้อครับท่านผู้ชม
ครับ
ถ้าตัดถ้าหมุนวันสาถ้าหมุนเอา
เออครับ
เดี๋ยวพอเที่ยงจะเขียนตัวเลขใส่สมุดให้ท่านผู้ชมได้แคปหน้าจอไว้เนาะเพราะมันก็ยังเหลืออยู่หลายหลายมืออยู่ครับผมซ้ำหวยจะออกเนาะสุดท้ายก็ขอบบุญขอบคุณคุณพ่อชาลีครับผมที่ให้ความฝันดีๆตัวเลขเด็ดๆไปแบ่งปันให้ท่านผู้ชมแฟนช่องเนาะครับเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันว่าตัวเลขคุณพ่อที่ชื่นชอบเป็นตัวใดแน่เนาะครับผม ครับท่านผู้ชมเนาะตัวเลขของคุณพ่อชาลีที่เพิ่นฝันเกี่ยวกับที่ว่า เป็นพี่น้องนี่แหละครับที่เสียชีวิตไปแล้วสิว่าผีก็แม่นครับผมเนาะที่เพิ่นขี่รถมานำกัน4คน แต่ว่าเบิ่งไปเบิ่งมาเหลือ3คนเบิ่งไปเบิ่งมาเพิ่นเป็นสร้างบัดนี้เนาะครับท่านผู้ชม ตัวเลขคุณพ่อเพิ่นก็ว่ามักแห้งหลายก็คือ4004 3003ถ้า3ตัวเพิ่นจะให้เป็น904เพิ่นว่าเพิ่นมัก04แห้ง0440เนาะส่วน370ก็เป็นเลขทะเบียนรถที่คุณพ่อว่าได้ขี่ไปนะครับท่านผู้ชมกับซุ่มญาติพี่น้องที่เสียชีวิตไปแล้วเนาะครับผมเนาะ ใครมักชื่นชอบชุดใดก็ลองไปพิจารณาเบิ่งเอาเองครับผมส่วนนี้ก็เป็นเบอร์โทรนะครับท่านผู้ชมเพื่อว่าท่านใดมีโชคมีลาภอยากร่วม มาซอย ให้คุณพ่อเพิ่นซื้อยุกซื้อยาอย่างสี่เนาะครับท่านผู้ชมเนาะก็สามารถโทรมาหาพ่อเทืองได้084 583 9419เป็นเบอร์โทรของพ่อเทืองครับผมเดี๋ยวพ่อเทืองจะคอยเอามามอบให้คุณพ่อแล้วเนาะเพราะว่าคุณพ่อเพิ่นมีหมายเลขบัญชีบ่พ่อ
มีอยู่แล้ว
มีอยู่บ่
ตัวไหนบูบานนี่
เดี๋ยวผมสิถามหาเดี๋ยวอันนี้ดอกให้หา FC เพิ่นให้มาเนาะเอาครับท่านผู้ชมเพื่อว่าท่านใดมีโชคมีลาภอยาก ซอยคุณพ่อเพิ่นค่ายุกค่ายาอย่างสิล่ะครับผู้เฒ่าเพิ่นก็อยู่แต่น้ำบ้านเนาะก็สามารถโทรมาหาพ่อเทืองได้ครับผมเดี๋ยวพ่อเทืองจะประสานให้ เพื่อมีโชคมีลาภกับคุณพ่อเราเพราะว่าคุณพ่อเราก็ให้มาแล้วหางวดซ้อน แต่ว่าที่ว่าซ้อนก็บ่แม่นซ้อนครับงวดที่ผ่านมามันเว้น แต่ว่าก็มาเข้าอีกคืองวดหนึงหันครับผมเนาะ มาถือมา3-4งวดเนาะพ่อเนาะ ถึงมา3งวดก็เว้นงวดหนึง
งวดพ่อเทืองมากับอีนางนะครับ
ครับ
ไป37เนี่ยตอนแรกๆมาผันได้05
ก็แสดงว่าถือมาแล้วหางวดซ้อนครับท่านผู้ชมหางวดซ้อน
ว่าสิโทรไปหา ทองมีใครบอกว่า มือเลขออกพอดี คืนนี้คืนผันก็คืนนี้คืนนี้มันเศร้ามากอะเลขออก
เอาครับเป็นว่า
แต่ก็บ่เป็นหยังถือบ่ถือเสียหลายบาทร้อยคือกันล่ะอัน05นั่นลูกเต้าซื้อเบิด
เอาเป็นว่าอันว่าคุณพ่อเราก็ถือมาหางวดซ้อนนะครับท่านผู้ชมถ้าต่อวีกอีกงวดนี้ก็จะเป็นงวดที่6ครับผมเอาก็ลองพิจารณาเองครับผมไผมากกระจัดขัดไข่เบิ้งผู้ความสนุกสนานเป็นเลขของคุณพ่อลี่คนฝันแม่นหางวดซ้อนฝันว่าได้ขี่รถไปกับซุ่ม
ครับก็ได้แต่ลูก
พี่น้องที่เสียชีวิตไปหรือว่าผีนั่นแหละครับผมเนาะ เบิ้งเอาครับผม3040 904 940หรือว่า370ทะเบียนรถเนาะครับเนาะมักจุดใดจัดเอาครับผมสุดท้ายก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมมาติดตามในช่องสตาร์ด้า channel หรือว่าไอสตาร์ channel เนาะครับผมเนาะขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญบ่ว่าจะทำการสิ่งใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองเนาะครับผมเนาะถ้ารับ เหตุงานก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานค้าขายการขายรับขายดี ได้จับเงินแสนเงินล้านกันสมุทุกคนเนาะครับผมคลิปนี้พระเจ้าขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าก็ขอบคุณคุณพอลลี่ครับผมที่ให้ความฝันดีๆเนาะครับเนาะขอบคุณได้หลายครับผมไปครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม